สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยตอนที่ 93 แล้ว ไปรับชมกันเลย สถานที่ที่เฟเซพูดถึงน่าจะอยู่แถวนี้นะ มาพรางตัวสืบคดีถึงเมืองหลวงทั้งที ก็อยากจะทำความเข้าใจให้ดีแล้วค่อยกลับไป แม้จะรับรู้ความเห็นของชนชั้นสูงที่มีต่อราชวงศ์ผ่านทางทองคำแร แต่ไม่รู้เลยว่าความเห็นของสามัญชนเป็นอย่างไรบ้าง การที่กษัตริย์ ร่วมมือกับฝ่ายศัตรูเป็นเรื่องอ่อนไหว ก่อนจะปล่อยข่าวลือออกไป ควรจะทำความเข้าใจจากที่แห่งนี้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง นั่นก็คือที่นี่ ยินดีต้อนรับค่ะ ร้านที่เหล่าสามัญชนมาเยอะที่สุด พวกเขาได้ยินข่าวลือเรื่องนั้นหรือเปล่า เรื่องที่องค์ชายที่สอง ถูกบุตรสาวแห่งตระกูลดยุคอัสลามปฏิเสธการสู่ขอในงานเลี้ยงครั้งก่อน อะไรนะ จริงเหรอ เชื้อพระวงศ์ไม่น่าจะโดนอย่างนั้นง่ายๆนะ ก็นั่นน่ะสิ องค์ชายที่สองต้องไม่ได้เรื่องขนาดไหนกัน อีกฝ่ายถึงได้ทำอย่างนั้น เพื่อนของฉันทำงานอยู่ในราชวัง ก็เลยอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ ทางราชวงศ์ไม่จ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมมหาสงคราม อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วเปลี่ยนเป็นการสู่ขอแทน ดังนั้นก็สมควรแล้วที่จะถูกปฏิเสธอย่างเปิดเผย ไม่ยอมให้เงินผู้ที่ช่วยอาณาจักรไว้ แล้วก็ไม่ช่วยให้เหลือราษฎรตอนภาวะอดอยากครั้งใหญ่ แบบนี้ก็แปลว่าเงินในคลังไม่เหลือแล้วตามข่าวลือหรือเปล่า แต่ก็ยังจัดงานเลี้ยงบ่อยๆ ไม่มีทางรู้ได้หรอก จัดงานเลี้ยงฉลองบรรลุนิติภาวะให้กับองค์ชายที่สอง ผู้ไม่เคยย่างกรายเข้าไปบริเวณสนามรบเลย แต่ละวัน พิธีฉลองชัยชนะขององค์ชายที่หนึ่งผู้ออกไปปราบโจรสลัดที่ทะเลตั้งหลายปี ลองคิดดูแล้วคนที่ดูปกติในราชวงศ์ก็มีแค่องค์ชายที่หนึ่งเท่านั้น จะสั่งอาหารหรอคะ ขอเหมือนโต๊ะนั้นด้วยนะคะ บรรยากาศไปได้สวยมากเลย พรางตัวสืบคดีสำเร็จ <sighs> ได้กินอาหารอร่อย แล้วก็เข้าถึงความคิดเห็นได้ประมาณหนึ่ง พอราชวงศ์ก่อเรื่องไว้เยอะ ก็เลยดำเนินไปโดยที่ฉันไม่ต้องออกโรงเองเลย <sighs> ฮ่า ยายจ๋า ไม่มีเรื่องอะไรหรอก อย่าท้อใจสิจ๊ะ ไม่ เด็กๆส่งจดหมายมาให้ตลอด แต่ติดต่อไม่ได้นานขนาดนี้มันแปลกเหลือเกิน บอกว่าหลานๆอยู่ที่อาณาเขตสทูมทั้งผัวและเมียใช่ไหม หืม อาณาเขตสทูมเหรอ เป็นสถานที่ที่มีผู้คนอดตายมากที่สุด ในภาวะอดอยากครั้งใหญ่ในคราวนี้นี่นะ ฉันจำได้ว่าในบรรดาเขตที่เสียหาย ที่นั่นเป็นสถานที่ที่เสียหายมากที่สุดในเวลานั้น โถ พวกเขาอาจจะไม่มีเงินส่งจดหมายมาก็ได้ ก็รู้สถานการณ์ของเขตนั้นนี่นะ ถ้าได้รู้ความเป็นอยู่ก็คงจะดี <coughs> ร่างกายเป็นอย่างนี้ ฉันก็คงจะไปหาเองก็ไม่ได้ ถ้าไม่ว่าอะไรช่วยเล่าเรื่องนั้นอย่างละเอียดให้ฟังได้ไหมคะ <sighs> ตั้งใจมาหาดวงดาวแท้ๆ แต่วันนี้กลับออกไปข้างนอกสินะ หลังจากวันนั้นก็ผ่านไปตั้งหลายวันแล้ว แต่ไม่ได้เจอกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว คิดถึงเหลือเกิน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าตั้งใจหลบหน้าฉันหรือเปล่า เพราะว่าฉันเข้าหากระทันหันมากเกินไป โอ๊ย ทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นลงไปนะ ให้ตายสิ นี่มันวีรบุรุษแห่งสงครามเสด็จพี่อาร์เตอร์ไม่ใช่หรือไง ริตเตอร์ มีธุระอะไรที่พักของแขก ผู้ที่จะขึ้นเป็นเจ้าของราชวังอย่างผมจะไปที่ไหนและเกี่ยวอะไรกับเสด็จพี่ล่ะครับ เอาเถอะ ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว จะยอมบอกก็แล้วกันครับ ผมมาเจอกับท่านหญิงอัสลาน ฮะ คงกวนใจน่าดูเลยสินะครับ เห็นได้ชัดว่าเสด็จพี่ชอบพอกับท่านหญิงอยู่ ช่างน่าเห็นใจเหลือเกิน ยังไงท่านหญิงก็ต้องเป็นของผมอยู่ดี เสด็จพ่อคงเลือกผมเป็นผู้สืบทอด ไม่มีทางยกบุตรสาวแห่งตระกูลอัสลานให้เสด็จพี่อยู่แล้ว และสินเดิมที่ท่านหญิงจะนำมาก็คงเยอะมหาศาล ราวกับห่านที่ออกไข่เป็นทองคำ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสียสติไปแล้วหรือไง ทำบ้าอะไรวะ ลิเตอร์ ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะพร่ำอะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง แต่ฉันไม่มีทางให้อภัยกับการมองเธอผู้นั้นเป็นสิ่งของ จำเอาไว้นะลิเตอร์ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้สนุกกันไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไป คิดถึงทุกคนมากๆเลย อย่าลืม Super Thanks เรานะ บ๊ายบาย